สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับ Computer System Component หรือองค์ประกอบของคอมพิวเตอร์นะครับ ฮาร์ดแวร์นะครับ หมายถึงอุปกรณ์ต่างๆที่ประกอบขึ้นเป็นเครื่องคอมพิวเตอร์ มีลักษณะเป็นโครงร่าง สามารถมองเห็นได้ด้วยตาและสัมผัสได้ เช่น จอภาพ คีย์บอร์ด เครื่องพิมพ์ เมาส์ เป็นต้นนะครับ ต่อมา Input นะครับ หรือหน่วยรับข้อมูล คืออุปกรณ์หรือวิธีการที่ใช้ในการรับข้อมูลจากภายนอกมาให้คอมพิวเตอร์หรือระบบทำงาน เช่น คีย์บอร์ด เมาส์ ไมโครโฟน หรือกล้อง เป็นต้น ข้อมูลเหล่านี้นะครับ จะถูกแปลงเป็นรูปแบบที่คอมพิวเตอร์เข้าใจและใช้ต่อไปได้นะครับ ต่อมานะครับ ผมจะพาไปเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ภายนอกนะครับ อุปกรณ์ภายนอกนะครับ หนึ่ง หน้าจอแสดงผลนะครับ หรือมอนิเตอร์ คืออุปกรณ์ที่ใช้ในการแสดงผลข้อมูลจากคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆ โดยจอแสดงผลจะแสดงภาพ ข้อความ หรือกราฟิกต่างๆ ที่คอมพิวเตอร์ประมวลผลออกมาให้ผู้ใช้งานได้เห็นนะครับ สอง เมาส์นะครับ คืออุปกรณ์ Input ที่ใช้ในการควบคุมการเคลื่อนที่ของตัวชี้หรือ Pointer บนหน้าจอคอมพิวเตอร์ โดยผู้ใช้สามารถใช้เมาส์ในการคลิก เลื่อน และเลือกฟังก์ชันต่างๆ ในการทำงานของคอมพิวเตอร์นะครับ สาม เคสคอมพิวเตอร์ หรือเคส หรือที่เรียกว่าตัวเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ คือภาชนะหรือกรอบที่ใช้ในการติดตั้ง และป้องกันอุปกรณ์ภายในคอมพิวเตอร์ เช่น เมนบอร์ด การ์ดจอ Power Supply และอุปกรณ์เสริมอื่นๆ โดยเคสนะครับมีบทบาทสำคัญในการระบายความร้อน ป้องกันฝุ่น และทำให้เครื่องดูสะอาด และมีระเบียบมากขึ้นครับผม สี่ แป้นพิมพ์ หรือคีย์บอร์ด คืออุปกรณ์ Input ที่ใช้ในการป้อนข้อมูลลงในคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อื่นๆ โดยมีปุ่มต่างๆ ที่ผู้ใช้สามารถกด เพื่อพิมพ์ตัวอักษร ตัวเลข หรือสัญลักษณ์ต่างๆ ช่วยการใช้งานในคอมพิวเตอร์มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ Output หรือหน่วยแสดงผลนะครับ คือการทำหน้าที่แสดงผลข้อมูลที่ผ่านการประมวลผลแล้ว โดยแสดงในรูปแบบที่มนุษย์เข้าใจ เช่น เสียง ตัวอักษร หรือรูปภาพนะครับ หนึ่งนะครับ คือเสียง หมายถึง การแสดงผลของข้อมูลที่เป็นคลื่นเสียงในรูปแบบดิจิตอลนะครับ สอง ฟอนต์ หมายถึงรูปแบบการแสดงตัวอักษรที่ใช้ในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ต่างๆนะครับ สาม รูปภาพนะครับ หมายถึงข้อมูลที่เก็บในรูปแบบดิจิตอลซึ่งสามารถแสดงผลเป็นภาพได้ผ่านจอคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์อื่นๆนะครับ ต่อมานะครับ หน่วยเก็บข้อมูลหรือ storage ได้แก่ RAM แล้วก็ ROM นะครับ ต่อมาจะเป็น Hard Disk ซี ดี ยู เอส บี นะครับ ต่อมานะครับ หน่วยประมวลผลกลางหรือ Central Processing Unit หรือ ซี พี ยู นะครับ ต่อมานะครับคือซอฟต์แวร์ ซอฟต์แวร์นะครับ แบ่งออกด้วยกัน สอง แบบ คือซอฟต์แวร์ระบบกับซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ ซอฟต์แวร์ระบบนะครับ ก็คือโปรแกรมที่ใช้ในการควบคุมระบบการทำงานของเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหมด เช่น การบูตเครื่อง การทำสำเนาข้อมูล หรือการจัดระบบของดิสก์นะครับ ต่อมาซอฟต์แวร์ประยุกต์หรือ Application Software นะครับ ซอฟต์แวร์ประยุกต์นะครับ ก็มีด้วยกันได้แก่ MySQL เอช ที เอ็ม แอล Java พี เอช พี ภาษา C เป็นต้นนะครับ ต่อมานะครับ คือบุคลากรหรือ Peopleware เป็นผู้ที่ทำหน้าที่เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เพื่อการป้อนข้อมูล หรือใช้คำสั่งคอมพิวเตอร์ ได้แก่ โปรแกรมเมอร์ ผู้ปฏิบัติการ ผู้จัดการระบบ ผู้บริหารฐานข้อมูลนะครับ ต่อมานะครับ คือข้อมูลและสารสนเทศ หรือ Data Information ได้แก่ รูปแบบตัวเลข ตัวอักษร หรือกราฟิกนะครับผม ต่อมานะครับ คือกระบวนการทำงานหรือ Produce คือการทำงานเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามต้องการ ผู้ใช้จำเป็นต้องทราบขั้นตอนในการทำงานเพื่อให้ได้งานที่ถูกต้องและมีประสิทธิภาพ เช่น คู่มือการปฏิบัติงาน คู่มือการดูแลระบบนะครับ คู่มือการปฏิบัติงานคอมพิวเตอร์ หมายถึง เอกสารหรือคู่มือที่มีการอธิบายและแนะนำขั้นตอนการใช้งาน หรือปฏิบัติงานเกี่ยวกับการใช้งานคอมพิวเตอร์ หรือระบบคอมพิวเตอร์ต่างๆ ซึ่งสามารถรวมถึงการใช้โปรแกรม ซอฟต์แวร์ ฮาร์ดแวร์ การตั้งค่า การแก้ปัญหาเบื้องต้น และการรักษาความปลอดภัยของข้อมูล คู่มือการดูแลคอมพิวเตอร์นะครับ หมายถึง เอกสารคู่มือที่จัดทำขึ้นเพื่อแนะนำขั้นตอนและวิธีการในการดูแลและบำรุงรักษาระบบคอมพิวเตอร์ให้ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย